กินผักบุ้งบ้าง กินผักบุ้งบ้าง กินแต่อาหารเม็ดได้กินผักบุ้งบ้าง <laughs> ยัดปากแล้วเนี่ยยัดใส่ปากแล้วเนี่ย ฮาวะ กูแทบยัดใส่ปากมันยังไม่กินเลย นะลองดูตัวอื่นดิ อันนี้มันอาจจะเป็น ไม่ชอบกินผักตัวนี้อาจจะชอบ
กินดิ
อ้าปากเลยยู
เอออย่าไปยัดมันไม่ต้องไปยัดมันมันกินเองมันกินเองอย่าไปยัดมัน
ปาก
มันไม่กินของมึง
มันต้อง
กินกินกิน
เอามันกินอะไรอ่ะมันไม่ได้กินนี้หรอ
แสดงว่ามันไม่ชอบแน่เลยอ่ะ
โอ้
ตอนนี้กิน
มันก็ต้องชอบผักสดปะของเราก็ต้องชอบ
มันกินเอาใจ
ถ่ายรูปมันยัง
กินอีกกินอีก
ขนไม่ค่อยสวยเลยตัวเนี้ย
งาม
หนูไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม ฮะ หนูไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม
คุยกับตาย เฮ้ยดูตัวนั้นดิ
ปกติคุยกับหมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เราคุยกับเราเป็นเพื่อนกับสัตว์ที่น่ารักทุกชนิด
อ่า
เอาโซมาถ่ายรูปกัน ไอตัวนั้นขาวจังเลย
อ้าว
หนูไปแย่งมันได้หาแม่
แม่
มันกำลังกินกูกำลังกินแม่แย่ง
นี่
มันกำลังกินไอตัวนี้แบบนอนได้
กิน กินรากเลย
คิดถึงลูก อร่อยเนาะ
วัดภูควายเงิน ครับผม
มันอยู่มันจะมาเททำไม
ที่นี่มีรอยพระพุทธบาท ด้วย
กิน
นี่วิ
รำคาญ หาที่วางร่มก่อน
วของบ้านกระต่ายมีหนูด้วยนะ
หนูแฮมสเตอร์เหรอ
ไม่ใช่แค่นี่หนูกะเพราอ่ะ ไม่ได้มีแค่กระต่าย
ตัวใหญ่ไหม
มาดูดิ นี่ที่นี่มีหนูมีหมูป่า อันนี้มันกระต่ายนี่หว่าหนูอยู่ไหนวะ มีไก่
ใช่
แต่ตัวนี้ชอบกินผัก ตัวอื่น
ส่วนมากมันก็ต้องกินผักกันแหละ
กินแต่เม็ด
กินไหม แอดให้
เพลงยังเคี้ยวเอาเพลง
กินไหม
กินปะ
ดม
มันก็กินกันทั้งวันอะเนาะ
อุ้ยทำไมหูแหว่งอ่ะโดนเพื่อนกัดเหรอ
ไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ ขนาดกระต่ายสกปรกยังไม่สวยเลยอะ ถ้ากูสกปรกอะ
กดตรงเนี้ยเดี๋ยวใส่เพลงให้
เอาเป็นวิดีโอเลยนะ
เออ
ไม่ใช่แบบ
จะไปไหว้พระกันต่อครับ
มันเป็น